กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ The Channel Gamer อย่างที่เห็นนะ หน้า Desktop ของผมเป็นไง ใครอยากทำตามผมมั่ง ผมจะมาสอนฮะ ง่ายๆเลยทีเดียว ไม่ต้องใช้วิธีให้ยุ่งยาก ง่ายๆฮะ ไม่ต้องไป ทำนู่นทำนี่ฮะ เดี๋ยวผมลบในขยะนี่ก่อน โอเคฮะ อย่างแรกเลยที่ผมจะสอน ใครอยากทำตามผมก็ทำเลยนะ ผมไม่ห่วงฮะ ผมอยากมาแบ่งปัน เห็นมันสวยดีฮะ มันเข้าตาผมดีผมชอบ อาจจะเข้าตาใครหลายๆคนหรือไม่เข้าตาก็ไม่เป็นไรฮะ จะทำตามผมก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้ ก็ไม่ว่ากันฮะ เรามาแชร์ เรื่องดีๆหรือสวยๆเนี่ยกันไป โอเคฮะ อย่างแรกเลยถ้าใครอยากทำโปรแกรมตรงนี้ อันใหญ่ๆฮะ ให้กดไปที่คลิกขวาไปที่ View Date Icon นะ อันนี้ Medium มันจะปานกลาง อันนี้มัน Small Icon มันจะเล็กสุด อันนี้ Large Icon มันจะใหญ่ โอเคฮะ ทำตามผมเลยนะ ไปที่อันนี้นะ อันบนนะ อันใหญ่ที่สุด โอเค ถ้าใครอยากได้แบบผมนะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้ไปละกัน ถ้าใครอยากได้อันใหญ่ก็ทำตามผมเลย โอเคฮะ เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะ ต่อไป นี่ฮะ นี่ครับ ใครอยากทำให้มันเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ กดตรงนี้คลิกขวา property ขึ้นมาหน้านี้แล้วนะ ตอนแรก มันจะมาแบบนี้ใช่ไหม อันนึง ติ๊กไปอันเดียว ติ๊กอันเดียวใช่ไหม ให้เรากดคำนี้ auto auto นะ apply ไป โอเค เนี่ย มันก็จะ ถ้าเราเอาเมาส์ขึ้นมา มันก็จะเลื่อนลงไป ถ้าเราเอาเมาส์เลื่อนลงไปข้างล่าง มันก็จะขึ้นมาให้เรา โอเคฮะ เสร็จแล้วนะ สองอย่างง่ายๆเลยทีเดียว โอเค ถ้าใครอยากทำเนี่ยฮะ ตรงนี้สีเขียวๆฮะ ให้กดคลิกขวา property เหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ให้กดคลิกขวาตรงนี้นะ ในทางนี้นะ ให้กดคลิกขวา ไปที่ อันนี้ แล้วก็ Windows Color เนี่ยของผมเลือกสีนี้อยู่ โอเค มันมีให้เลือกหลายสีฮะ มันตรงไหนอีกวะ นี่ มีเลือกหลายสีเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ย เห็นนะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเห็นปะ สีตรงนี้มันจะเปลี่ยน เนี่ยถ้าเราเลื่อนอย่างนี้ นี่ตรงนี้เป็นสีชมพูแล้ว น้ำเงิน ออกฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ยฮะ จะมีให้เลือกหลายอัน แต่ของผมเอานี้สีฟ้า ผมเปลี่ยนสีเขียวแล้วกัน โอเค พอเลือกเสร็จอะไรเสร็จอย่างนี้นะ กด save ครับ save โอเค แล้วกดออกได้เลย มันก็จะเป็นสีเขียวแล้วเห็นป่ะ ข้างล่างเป็นสีเขียวแล้ว เห็นเปล่า โอเค เสร็จแล้วนะ อย่างที่3ก็เสร็จละ เร็วมาก <laughs> โอเค ต่อไปรูปภาพ รูปภาพนะ รูปภาพแบบผมเลย เข้าไปที่ Google แล้วเขียนว่าภาพสวยๆ อย่างนี้ ขึ้นมาแล้ว ให้เรากดไปตรงนี้ที่รูป นี่ฮะ ขึ้นหน้านี้แล้วนะ แล้วแต่พวกคุณเลยว่าคุณจะเลือกภาพแบบไหน เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ แล้วแต่พวกคุณเลยแล้วกัน แต่ของผมเลือกทะเลฮะ ถ้าใครอยากได้ทะเลก็เข้ามาอันนี้ ไปที่วิวมอ โอเค เนี่ยมันก็มีหลายอันละ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เห็นเปล่า พวกนี้ต้องรอสักแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวภาพมันจะชัด เนี่ย ชัดแล้ว โอเค แล้วกดคลิกขวา ถ้าคุณจะดาวน์โหลดนะ คลิกขวา ไปที่บันทึกรูปภาพเป็น โอเค เสร็จแล้ว เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณโหลดอะไรเสร็จหมดทุกอย่างใช่ไหม ไปที่ดาวน์โหลดที่คุณโหลดมา แต่ผมเอาไว้ในโฟลเดอร์นี้ ที่ดาวน์โหลดนี่ฮะ ผมโหลดมาเนี่ย สำหรับ ถ้าใครจะใช้รูปใช่ไหม ถ้าใช้รูปไหน สมมติ คุณจะใช้รูปแบบนี้ คลิกขวาไป คลิกขวาไปที่ set as desktop background เนี่ย คลิกขวาแล้วก็ไปคำนี้นะ ฟึบ มันก็จะเปลี่ยนให้เลย โอเค เปลี่ยนให้เลยแบบนี้นะ ผมจะใช้ภาพเดิมแล้วกัน เนี่ย ก็เสร็จแล้ว แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ทำให้หน้าจอคอมของคุณดูสวยยิ่งขึ้น ดูสวยมากขึ้น ถ้าใครก็ยังหน้าจอแบบไม่สวยเท่าไหร่ หรือแบบคุณยังจัดไม่สวย ก็ทำแบบนี้แบบผมก็ได้ เหลืออีกอย่างหนึ่ง สองอันนี้นาฬิกานะ นาฬิกากับอันนี้นะ ให้คุณคลิกขวาไป แล้วไปที่คำนี้ โอเคอะ เนี่ยเลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะ ถ้าสมมติ ทำไมอันนี้มันเล็กกว่าอันนี้ คุณก็ขยายได้ ขยายเนี่ย เท่ากันแล้ว เห็นเปล่า เท่ากันแล้วฮะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับทำให้ Desktop ของคุณดูสวยมากขึ้นดูสวยยิ่งขึ้น ก็ มีเพียงเท่านี้ฮะผมก็จะมาแนะนำเท่านี้ไม่ต้องอะไรมากมายฮะก็แค่โหลดภาพอย่างเดียว โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ผมก็ขอให้ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ โอเคถ้ามีอันไหนดีๆมาผมก็จะมาทำคลิป จะทำคลิป ลงอัพลง YouTube อีกเรื่อยๆไปนะ สำหรับผมก็ มีความรู้ดีๆเนี่ยแค่นี้มาให้ใครอยากทำตามหรือไม่ทำก็แล้วแต่พวกคุณเลย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ โอเคผมก็จะมาแชร์ความรู้ ที่ผมมีเท่านี้ให้พวกคุณรู้หรือถ้าคุณรู้แล้วก็อย่าว่ากันนะ นี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ทำตามผมได้โอเคฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ